เจริญสุข ญาติโยมทุกท่าน มื้อนี้ก็เข้ามาสู่บรรยายธรรมแก่ท่านญาติโยมทุกคนทุกคน หวังว่าท่านโยมทั้งหลายทุกท่านทุกคน คงจะอยากรับรู้ในธรรมบรรยายแต่ละเรื่องแต่ละราว วันนี้อาตมาภาพจะมาบรรยายธรรมะ เป็นคำกลอน สุภาษิตคำกลอน คำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่จะได้มาบรรยายให้ท่านทั้งหลายวันนี้ หวังว่าท่านทุกคนคงจะรับฟังและรับชมด้วยเป็นอย่างดี บ่มีไผบ่อยากโง่ บ่มีไผอยากโง่ อยากเกิดมาเป็นคนโง่ดอก บ่มีไผอยากมาเป็นคนโง่ และบ่มีไผบ่อยากเป็นคนฉลาด จงก้าวต่อไป และเก็บทุกอย่าง และเก็บทุกอย่าง เพื่อจะดำรงไว้ในวงศ์สกุลของเรา คนที่บ่โง่นั่นบ่มีดอก คนที่โง่นั่นล่ะคือคนที่อยากเรียนรู้ เรียนรู้มาแล้ว ที่เกิดมาเป็นคนดีเลยโลดบ่มีดอก ต้องเกิดเป็นคนโง่มาแต่ก่อน ก่อนที่มาได้ดีต้องเป็น ก่อนจะได้มาเป็นคนผู้ฉลาดเฉลียว ต้องผ่านการเป็นคนโง่มาแล้ว ทุกคนผู้ที่ไปฉลาดเลย ฉลาดเลยนั่นบ่มี ต้องเป็นคนโง่มาก่อน ความโง่นั่นที่ผ่านมานั่นคือเป็นบทเรียนของคน คนเฮาถ้าบ่ได้ผ่านบทเรียน บ่มีบทเรียนมาแล้ว เฮ็ดหยังก็มีตั้งแต่ผิดแต่พลาดคือกันหมดนั่นล่ะ ความผิดพลาดนั่นล่ะคือเป็นบทเรียนของเฮา ที่มาทำให้เฮาได้เป็นผู้ฉลาด รอบรู้ต่อไปข้างหน้า เกิดมาบ่มีไผที่ฉลาด บ่มีผู้ใดสิฉลาดมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยดอก ต้องใฝ่เรียนรู้มาทุกคน ผิดเป็นครูรู้เพราะเรียน เพิ่นบอกว่า คนที่บ่เคยโง่ บ่เคยพลาด บ่เคยผิดมาหยังมานั่น แปลว่าคนที่บ่เคยทำหยังจักอย่างจักแนวมา บ่เคยกระทำอิหยัง มีแต่นั่งกินนอนกินอยู่ซื่อแหล้ว ประเพณบ้านเมืองเขาพาเฮ็ดหยังทำหยัง สร้างหยังบ่อยากไปเฮ็ดไปทำไปสร้าง เพราะว่ากลัวผิด นั่นแหละคือคนบ่ฉลาด กลัวความผิด ที่เราที่ผิดพลาดมานั่นก็คือว่าเฮาบ่กลัวความผิด เพราะเฮาต้องเรียนรู้ในการสิ่งที่เฮาไปทำไปเรียนมานั้น ถ้าเฮาทำมาแล้วมันผิดพลาดขึ้นมาเป็นครู ทำตรงนี้มันผิดเนาะ เราได้แก้ไข แก้ไขแล้วแล้ว มาเป็นบทเรียนของเฮาว่าเนี่ย เฮาสิได้กระทำต่อไป ที่ไปข้างหน้าสิบ่ได้ผิดพลาดอีกต่อไป พวกที่บ่เคยเฮ็ดหยังทำหยังมานั้น มีตั้งแต่คนที่บ่เคยผ่านหยังเฮ็ดหยังมาเลย ต่อให้คุณดีพอ หรือพอดี แต่ถ้าเจอคนบ่พอดีสักที ความดีนั่นก็บ่มีอิหยัง คนเฮานั่นถ้าบ่มีการพอดีหรือการผ่านดีมานั้น คนเฮาก็บ่ฮู้จักว่าพอดี ความดีนั่นที่มีก็ไร้ค่า ที่เฮาบ่มีหยังทำหยัง เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเกิดขึ้นมา ต่อให้คุณทำดีพอ หรือพอดี แต่ถ้าเธอเจอ ถ้าเจอคนพอดีแล้ว ความพอดีนั่น ที่เฮาเจอมานั่น ก็สิไร้ค่า พ่อแม่ฉันจน แต่ก็เป็นคนเลี้ยงฉันมา ถึงจะเป็นแค่ตาสีตาสาตายาย ตาสีตาสาตายาย ก็บ่มีไผรักฉัน นอกจากคนเฒ่าคนแก่ชราที่เป็นพ่อเป็นแม่ของเฮาเท่านั้นล่ะ สิรักเฮา คนอื่นที่บ่รักก็ซ่าง ขอให้พ่อแม่ที่รักเฮาก็รักเฮาก็พอ เพราะว่าเฮานี่เป็นคนที่ถูกพ่อแม่เลี้ยงมา นำมาพาใหญ่สั่งสอนเฮามา คนอื่นนั่นบ่ได้มาสั่งสอนเฮาดอก มีแต่พ่อแม่เฮานี่ล่ะมาสั่งสอนเฮา ให้ลูกได้ดี สั่งสอนเฮา เฮาบ่ดีก็สั่งสอนเฮาให้มันดี เฮาจึงได้ทำตามความประสงค์ของพ่อของแม่ คนอื่นบ่รักก็ช่าง ขอให้พ่อแม่รักเฮาก็พอ และเฮาก็ต้องรักพ่อแม่ตอบ รักพ่อแม่ตอบคือกัน เพราะว่าท่านทั้งสองเป็นผู้ที่เจือจุนเฮามา เฮารักเขาเจ้ารักท่านมา ท่านก็รักเฮามา เป็นจั่งใดก็เป็นพ่อแม่ของเฮาดีอยู่แล้ว จำไว้ ถ้าลูกจะกินอยู่เท่าที่มีกิน ลูกเต้าที่กินอยู่ที่มีกิน ที่พอกินพอใช้พออยากอยู่นั้น เฮาก็เป็นลูกคนดีที่พ่อแม่ทะนุถนอมเฮามา เฮาก็ควรที่อยู่กินแก่กับท่าน โดยความตามมีตามเกิด ตามได้ตามดี เฮาบ่ให้หวังว่าให้เกินหน้าเกินตาของเฮา เฮากินไปตามศรัทธาของพ่อแม่ที่หามาให้เฮากิน เฮากินแค่นี้ เฮาก็อยู่ได้แค่นี้ ดีแค่นี้ ตามกำลังศรัทธาที่พ่อแม่เลี้ยงมาเลี้ยงดู ปิดให้ดีคือปากของเฮา ปิดให้ดีคือปากของเฮา อย่าใช้ปาก เฮาต้องอย่าใช้ปาก เฮาต้องใช้สมองของเฮา เฮาปิดดีที่สุดคือปิดปากของเฮานี่ล่ะ ปิดอย่าให้ได้ไปเว้าว่าร้ายแก่คนอื่น อย่าให้ไปนินทาคนอื่น อย่าให้ไปเว้าความเสียดสีบ่ดีกับคนอื่น เฮาปิดปากของเฮาไว้เสีย ปิดปากของเฮาไว้แล้ว เฮาต้องใช้สมองของเฮา เฮามีสมอง เฮาต้องใช้สมองของเฮา ขอให้เฮาทั้งหลายจงใส่ใจว่า สมองของเฮามีไว้คิด มีไว้สร้าง มีไว้ถ้าทะนุบำรุงร่างกายของเฮา สมองของเฮานี่ ปากของเฮานั่นก็ดี มีไว้ถ้ากิน ไว้ถ้ารับประทาน แต่ว่าปิดมันไว้ตอนที่จะไปเว้ากับคนอื่น ไปด่าคนอื่น ไปทำให้คนอื่นเสียหายนั่น คนเฮามันดีกับปาก เสียอยู่กับปาก ปากสวอนี่ ทำให้คนผิดกัน ทำให้คนแตกร้าวสามัคคีกัน ก็เพราะปากสวอนี่ล่ะ ปากนี่ ถ้าเฮาปากดีมันก็ดี ถ้าเฮาปากบ่ดีมันก็บ่ดี ก็เป็นเพราะปากนี่ล่ะ สิเฮ็ดหยังมาได้ก็ดีเพราะปาก แก้ปัญหาได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เพราะปาก ปากนี่เป็นตัวร้ายกาจ และที่สองรองออกมาคือเพื่อน คือใช้สมอง ใช้สมองและสติปัญญา การที่กระทำ การที่จะเว้าจะปากจะพูดจะว่านั่น ให้มันดีเด่นขึ้นมา ต้องใช้มันสมอง อย่าเพิ่งไปปากก่อนใช้สมอง ถ้าปากออกไปก่อนสมองแล้ว ทำให้ผิดพลาดหลายที่สุดเลย เพราะว่าปากเนี่ยมันบ่ได้ฟังความอื่นที่บอกที่สอนมัน พอมันหลงปากไปแค่ใดมันก็เว้าไปโลด ว่าออกไปโลด เฮาต้องใช้สติปัญญา ใช้ใจหรือมันสมองคิดมาเสียก่อน ก่อนที่จะปากจะเว้าจะพูดนั่น สิ่งที่สิเว้าที่พูดออกไปนั่น มันจะดีสมควรหรือบ่ มันจะไปถูกหูคนที่ผู้เขาฟังหรือบ่ เฮาต้องใช้สมองและปัญญาของเฮา คิดให้มันได้ซะก่อน คิดให้มันดีถูกต้องซะก่อนจั่งเว้าออกไป ถ้าคิดซะก่อนจั่งเว้า บ่เสียหายหลาย บ่เสียหายหยังเลยล่ะ ถ้าคิดซะก่อนจั่งเว้า เดี๋ยวเว้าออกไปปุ๊บ จั่งมาคิดได้ทีหลังว่า โอ้ กูเว้าออกไปความนี้มันบ่ถูกต้องตัวนี้ มันผิดพลาดตัวนี้ มันบ่ดี นี่ล่ะ ทำให้เราเสียหายต่อไปอีกบัดนี้ ทำให้เฮาเป็นผู้พูดบ่มีหลักเกณฑ์ บ่มีสัมมาคารวะ บ่มีที่สูงที่ต่ำ เว้าออกไปโดยเผงๆ ออกไป โบราณเอิ้นว่า เว้าแบบขวานผ่าซาก เว้าโพกๆๆๆ ออกไปเลย ดีหรือบ่ดีซ่างหัวมัน ผู้ที่ฟังฟังได้ก็ฟัง ฟังบ่ได้ก็บ่ฟัง นี่เป็นเรื่องของพวกตีคำพูด จึงว่าให้ปิดปากไว้ดีกว่า ปิดปากไว้ซะก่อน ใช้สมองหัวคิดปัญญาก่อนจั่งมาเว้ามาจามาพูดตามภายหลัง บ่ซั้นมันบ่ดีจักแนวเลย ถ้าเฮาบ่ใช้สมองปัญญา บ่ใช้หัวคิด คิดได้แบบใดมีแต่สิเว้าสิพูดออกไปตะพึดตะพือนั่นผิด ร้ายกาจที่สุดเลยล่ะ ทำให้เราเสียหายไป และทำให้คนบ่มักหน้า นับหน้าถือตาของเฮา เห็นอยู่ไสเขาก็บ่อยากเว้าอยากจา ถ้ากายเว้าจาขึ้นมาแล้ว ก็ให้ทำให้เขาเสียหายและตัวเองเสียหาย นั่นล่ะคือปิดปากไว้ให้ดี เอา วันนี้สมควรแก่เวลา